เออ
ครับผม
กับการรายงาน
ครับผมวันนี้ก็เป็นงาน Robinson Mother's Day นะครับผมก็เป็นงานพาคุณแม่มาเนี่ยแหละช่วงนี้ก็เป็นช่วงใกล้จะเป็นช่วงวันแม่เราก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ มา Robinson กันครับผม
เอออยากเลือกของขวัญช้อปปิ้ง
ช้อปปิ้งหาของให้คุณแม่
ใช่ช้อปปิ้งแล้วก็เขาทาง Robinson ก็มีกิจกรรมหลายๆอย่างให้ทำกับคุณแม่ด้วยครับผมอย่างที่ถ้าใครได้ดูในไลฟ์ไปก็จะมีทั้งทำน้ำหอมมี ทำ gift card
อ่า
ทำโปสการ์ดแล้วก็ทำกระเป๋าผ้าครับผม
อืม อืมเล็งๆเมื่อกี้สนใจอะไรเราอ่ะ
ใช่ ผมว่าน่าจะเป็นกระเป๋าผ้าครับบ้านผมจะเป็นบ้านที่ค่อนข้าง ซื้อของเป็นแบบของใช้งานซะมากกว่า
อ่าฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นกระเป๋าผ้านี่แม่น่าจะได้ใช้ครับ
เออ
ใช้ใส่ของเขา
เอาของเขา
อ่า
ใช้ใส่เวลาเขาไปทำงาน
เออ
ครับ
เดินดูเมื่อกี้นี้คิดว่าจะซื้ออะไรให้คุณแม่ดี
เล็งๆแล้วไหม
ได้เล็งไว้
เล็งๆเนี่ยแหละครับสกินแคร์ทั้งหลายแหละเนี่ยแหละ ของพวกนี้ตัวแพงด้วย
เออเออ อ่ะฝากนิดนึงเผื่อใครสนใจเนาะ
ครับผมก็ขอฝาก Robinson ด้วยนะครับผมในช่วงเทศกาลวันแม่นะครับก็ใครที่อยากจะพาคุณแม่ไปช้อปปิ้งหรือใครที่อยากจะพาคุณแม่มากิจกรรมก็สามารถมาที่ Robinson ได้ทุกสาขาครับ
อ่าค่ะวันนี้เหมือนเป็นงานแรกคุณแม่เออ
เป็นยังไงคะออกงานคู่กันงานแรก
อ่ะ
อ่ะคุณแม่
เป็นไง
ความรู้สึกคุณแม่เป็นไง
ก่อนคุณแม่
ต้องถาม
บ้างครับ
ฮะ
มา
ตื่นเต้นมาก
เออ
<laughs> เออ
เห็นคุณแม่พูดว่าแบบปฏิเสธไปหลายครั้งเพราะอะไรอะครับ
ปะเออ
ใช่ใช่
อืม
ตั้งแต่ปลาบนฟ้าก็ปฏิเสธ รายการรถมือแม่ไปพี่ยุ้ยโทรมาเราบอกเราก็ไม่รับค่ะ
ค่ะ
<laughs> อะไรอย่างเงี้ยตอบเลย
อ่าฮะ
แล้วก็มีมาอีกอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่า
เออ
ก็ เป็นแบบถ่ายไอจีอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ค่ะ
ครับ
ไม่เอาดีกว่า
อืมเพราะอะไรคะคุณแม่คะ
เขิน
เข
เขิน
ิน
แม่เขาไม่ค่อยอยากออกสื่อครับผมเขาเพิ่ง
เรา
อ่า
มา
อือหือ
เริ่มออกสื่อคือไม่ถึงเดือนมั้ง
เออ
ก็คือเพิ่งเริ่มเล่นไอจีให้เขา
ค่ะ
คือเรามีลูก
ครับ
เราก็อยากลงให้เขาอะไรเงี้ยคืออยากให้แฟนคลับเขา
อ่า อ่าฮะ ค่ะ
อ่า
เห็นตัวเขา
เห็น
อ่า
ใช่
อ่าฮะ
เราก็เลยแบบคิดอยู่นานมาก ก็เลย เปิดเพิ่งเปิดให้เขาอะไรเงี้ยก็เอารูปเด็กๆเขามา
อ่า
อ่าอ่า
ลง
อ่า
อ่าภาพหาดูยาก
ค่ะ ใช่ใช่ใช่เป็นภาพที่ไม่มีอะไรอย่างเงี้ย
จะเป็น moment ที่แฟนๆไม่เคยเห็น
แต่ว่าไม่ค่อย active นะคะต้องขอโทษด้วย
นานๆทีเนาะ
นานๆทีมากๆอะไรอย่างเงี้ย
อัพนะเออ
ใช่
เออ
แล้วภูวินเป็นไงบ้างแม่มาออกงานด้วยครั้งแรก
ครับผมเก่งครับ <laughs> คือตอนแรกอะไม่ได้ตื่นเต้นไม่ได้อะไรเลยจน เป็นจังหวะที่เรายืนอยู่บนเวทีแล้วเรารู้สึกว่า อ๋อ เราอะไม่ได้เก่งขนาดนั้นแต่ว่าเรารู้สึกว่าคนดูอะเขาเก่งกว่าเราอีก
อ่า
มันก็เลยเหมือนกับว่าลุ้นลุ้นกันไปลุ้นกันมา
ลุ้นลุ้นลุ้น
เมื่อกี้เข้าห้องไปเขาบอกว่าวันนี้แปลกๆบอก
ครับผมว่าจะเป็นยังไง
วันนี้แปลก
เป็นเพราะพ่อแม่
ไม่
แม่แผ่รังสีแตก
มันไม่ได้ไม่ดีแต่มันแค่เป็นแบบมันเป็น feeling ที่ปกติถ้า
เราเกรงไง
เราเจอพวกแฟนคลับเราเจอพวกคนในด้อมมันก็จะแบบเย้เฮฮาแต่อันนี้คือทุกคนสำรวมมากทุกคนคือแบบ
ๆค่ะ
ผิดปกติ
ถูกคุมไว้ถูก
ค่ะ
ถูกคุมไว้ใช่
คุมพฤติกรรม
เออ
ใช่
ตอนที่คุณแม่ตกลงรับงานเรารู้สึกยังไงบ้าง
อืม
มาออกกับเรา
โอ้ตอนที่คุณแม่ตอนแรกพี่แจ็คบอกผมครับถ้าผมจะไม่ผิดแล้วผมก็หึ ใช่เหรอ
ก็โทรมาเลย
ผมก็เลยโทรหาแม่ว่าเอ๊ะรับงานนี้เหรอ
มาม่ารับมาม่ารับจริงเหรออะไรอย่าง
งง
อ่า
เออ
เงี้ย
ใช่เพราะว่าปกติเขาปฏิเสธตลอดเลยครับผม
ทำไมยอมใจอ่อนคะแม่คะ
เพราะเป็นวันแม่
อ่า
อืม
อืม
หนึ่งเป็นวันแม่สองก็อย่างที่บอกไปว่าถ้าเราปฏิเสธเนี่ยก็คือเขาก็จะไม่ได้งาน <laughs> เราก็อยากให้เขาได้งานอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แล้วเขาก็เป็นคนที่แบบขยันมากๆแล้วเขาก็เป็นคนที่
ค่ะ
คว้าทุกโอกาสที่มี
อือหืออืมเออ อืม บนเวทีคุณแม่ก็เสียน้ำตา
บนเวทีก็เสียน้ำตา
เออ
เออ
แล้วเรามีความรู้สึกว่าถ้าเราปฏิเสธอะ เราก็เหมือนปฏิเสธโอกาสของเขาไป
ค่ะ
อืม
อืม
นะเราก็ไม่อยากทำแบบนั้นกับเขาอีก
อืม
ก็เลยแบบอ่ะได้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 
แม่มาเนาะเออ
ก็มาแต่แอบเครียดอยู่
มันเครียดเรื่องอะไรครับคุณแม่
<laughs> แอบเครียด อ๋อเพราะว่าเราเนี่ยกล้อง
อ่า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 
กล้องอ๋อ
ไมค์เราไม่เคยมานั่งมาถือไมค์หรืออะไรอย่าง
อ่า ค่ะ อ่าอ่าอือ
ครับ
เงี้ยค่ะ
หือเออกลัวจะแบบ
อืมนี่ก็เป็นการสัมภาษณ์ต่อหน้าสื่อครั้งแรกเลย ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
อ๋อจริงแล้วเมื่อกี้ผมบอกเขาว่าเออแบบถ้าไม่อยากสัมเดี๋ยวผมออกมาคนเดียวก็ได้ก็บอกเขาได้บอก
ใช่ใช่ เออน้อง
หนังสือได้ว่าแม่ไม่อยาก
ใช
แม่
เออ
่
ไม่นี่
ใช่
เขาก็บอกว่าไม่เขาอยาก
ไม่
เออ
เออก็โอเคกับที่การที่จะมา
ไม่ไม่ก็ ถ้าเราจะทำอะไรแล้วอะก็จะสอนเขาตลอด
เต็มที่เนาะ
ทำให้
ว่า
อืม
เราต้องทำให้สุด
อืม
ค่ะ
เรารับเขามาแล้วเราต้องทำให้สุดเราก็ต้องเต็มที่แล้วเขาก็เป็นอย่างนั้นด้วย
อืม ค่ะอืม
อืม
พอได้ออกแล้ว feeling มันโอเคไหมครับ
เป็นการปลดล็อกเลยคือบอกว่าเอ้ยต้องขอบคุณ
โล่งไหมแม่โล่งอืม
ROBINSON นะ
ค่ะ
เฮ้ยแต่อย่างนี้ก็อาจจะดีผมอาจจะโดนบ่นน้อยลง
ที่
เวลาเขาบอกว่าทำไมไม่ทำนี้บนเวทีล่ะทำไมไม่ทำนี้บนเวทีล่ะ
<laughs> เออแต่มันยากจริงมันมีความรู้สึกว่า
ค่ะ
เราอ่ะไม่ใช่คนตรงเนี้ย
ค่ะ
เออแล้วเราก็ไม่รู้จะยังไงอ่ะ
อืม อืม
แต่เราอ่ะก็อยากแบบ ไม่อยากปิดกั้นโอกาสเขา
ค่ะ
กับคนอื่น
อืม
เพราะว่าอย่างเงี้ยแฟนคลับเขาก็อยากเห็นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
แต่ไม่ได้แบบอยากเห็นแม่นะหมายถึงว่าอยากเห็นน้องใน moment อื่นอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะเอองานหน้านี่ยังไงดีคะแม่
อืม ก็บอกแล้วว่ารับหมดแล้ว
อ่า
<laughs> ถ้ามีก็รับอะไรอย่างเงี้ยไม่รู้ว่าจะมีอีกไหมก็ยังบอกเขาว่าอาจจะงานสุดท้าย
น่ารักมากเออ
<laughs> เพราะอาจจะแบบไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมพูดถึงความน่ารักของภูวินนิดนึงเหมือนโอ้โหแม่เป็นห่วงเขางานเยอะงานทุก
ครับ
ต้องเล่า3 วัน
วัน ต้อง 3 วัน
เอา
อีกแล้วเพิ่มอีกจาก2 วัน
สองเป็นสามละ
อ่า
อืม
ห่วงเพราะว่าเขาอะเป็นคนที่ไม่แข็งแรงเลยตั้งแต่เด็ก
ค่ะ
เป็นคนที่แบบสุขภาพไม่ค่อยดี
บ่อยๆอือหืออืม
ป่วยบ่อยมากอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็สาเหตุที่เขาแบบบางทีต้องแบบนอนเย็นมากไม่ได้เพราะเขาหายใจไม่ออก
ค่ะ
ก็จะแบบ ต้องดูแลสุขภาพอ่ะ
อืม
แล้วทานยาเยอะมาก เป็น
ทุกวันนี้เหรอคะ
ทุกวันนี้ก็ทานยาเยอะค่ะ
อือหืออืม
ทานยาเยอะอย่างเงี้ยวิตามินซีนี่เกือบทุกวันแม่ก็จะแบบเฮ้ยวันวิตามินซีฟ้าทะลายโจรหลังจากกลับมาจากคอนเสิร์ตหรือว่าทุกงานอย่างเงี้ย
อืม
ครับ
สิ่งที่เขาจะได้จากแม่คือ
จัดให้ละอืม
ยา
วิตามินซีกับฟ้าทะลายโจรแบบทานให้มันแบบรู้สึกดีขึ้นสดชื่น
อ่า อือหืออืม
แต่วิตามินซีนี่คือทุกวันที่กลับมาหลังจาก
ค่ะ
คอนเสิร์ต
อืม
ก็จะโดน
หลักๆนี่คือเรื่องสุขภาพ
สุขภาพ
อือหือ
เรื่องอื่นไม่มีอะไรเพราะว่าเขาเป็นคนที่จัดการทุกอย่างดีอยู่แล้ว แล้วเขาก็ถ้ามีอะไรหนักๆหรือเรื่องใหญ่เขาก็จะมาบอกเรา แต่ถ้า
อือหือ
โตแล้วอะค่ะเหมือนวัยรุ่นทั่วไปอะเขาก็จะเริ่มมี ความเป็นตัวเองบางอย่างฉันตัดสินใจเองเขาก็ไม่ต้องบอก
อ่า อือหืออืมด้วยความเป็นลูกชายแบบหลายบ้านก็อาจจะเขาไม่ค่อยได้คุยกันกับแม่
เออ
ภูวินนี่คุยยังไงบ้างคะ
เขา เออเปิดไมค์คุย
ก็เริ่มเป็นแบบนั้นอย่างที่บอกอะว่าตอนเด็กๆอะเป็นหมาโกลเด้น
มา
นัวเนีย ตลอดเวลาแต่พอโตแล้วเนี่ยเริ่มเป็นแมว
อ่า
เริ่มจะเดินห่างๆยิงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นแบบนั้นเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าข้อดีของเขาคือว่าอย่างที่บอกอะพอถ้ามีอะไรเป็นเรื่องใหญ่หรือว่าเป็นเรื่องที่แบบมันต้องตัดสินใจเขาก็จะมาถามเราอย่างเงี้ยเราก็จะไม่ห่วงมากว่า
เออ
ถ้าเขาเกิดอะไรขึ้นมาเนี่ยเขายังมีเรา support อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คุยล่ะ
มีเหรอครับ
ห่วงอะไรแม่บ้าง
ห่วงอะไรคุณแม่
ไอ้นะครับ
ห่วงอะไรคุณแม่มาก
ห่วงอะไรคุณแม่บ้าง
ห่วงอะไรคุณแม่เหรอผมห่วงเขาเบื่อครับ <laughs> หลังๆคือแบบ ตั้งแต่
เกษียณออกมา
ใช้ตั้งแต่เกษียณออกมาเขาก็ คือจากคนที่ทำงานเกือบทุกวัน
ว่าง
อืม
เนาะก็อยู่ๆก็ไม่ได้ทำงานเลยเราก็แบบเออ ก็รู้ว่าเขาเหงาครับผมรู้ว่าเขาแบบ เป็น feel ที่ ที่ทำงานเป็นที่ทำงานที่มีเพื่อนตลอดเวลาอยู่รายล้อมด้วยคนที่เขาสนิทด้วยแต่ว่าพอมาอยู่บ้านมันก็ เหงาขึ้นเยอะครับผมและโดยเฉพาะมันเป็นช่วงที่มันไม่เหมือนตอนที่ผมอยู่มปลายที่ผมแบบ เช้าเขาไปส่งเย็นแล้วก็กลับมาอยู่กับเขาทุกวันมันเป็นช่วงมหาลัยแล้วที่เรานอกจากเรียนมหาลัยเราทำงานด้วยก็เราก็ไม่ได้มีเวลาที่จะมาอยู่กับเขาตลอดเหมือนเมื่อก่อนด้วยก็รู้ว่าเขาเหงาครับก็เป็นห่วงแค่นี้ครับ
เพราะว่าตอนเขาเด็กอะ
อืม
ครับ
เราอยากอยู่กับเขาอะ
อ่า
อืม
แต่เราไม่ได้อะเราต้องทำงาน
ทำงาน
อืม
ปกติเรามีเวลา
แต่พอตอนนี้
ตอนนี้เรามี
ว่าง
เรามีเวลาว่างเราเกษียณแล้วเขาทำงาน
เวลา อ่า
เออ
อะไรอย่างเงี้ยคือสมัยก่อนเขาจะต้องไปส่งแม่ที่ airport
ครับ
แต่ทุกวันนี้คือแม่ต้องไปส่งเขาที่
เออ
airport คือมันเปลี่ยนแบบ
อ่า
คนละเรื่องอะ
คือเราจะลองตามเขาไปทำงานดีไหมครับคุณแม่
อยากไปช่วยอยู่อะไรอย่างงี้
เออ เราจะได้ไปกำกับบนเวทีอย่างนี้อย่างนี้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
เออ
ไม่ก็คือแค่แบบอยากไปดูแลเฉยๆแต่ว่าไม่จริงๆก็จะปล่อยเขาอยู่แล้วไม่ยุ่งเพราะว่า GMMTV นี่ดูแลดีอยู่แล้วค่ะ
ค่ะอืมด้วยความที่พวกเรานี่สนิทกันมากไหมคะ
สนิทกัน
อืมสนิทกันมากไหมก็สนิทกันระดับหนึ่งครับผมก็ ก็เกือบได้เกือบทุกเรื่องครับ
เกือบทุกเรื่อง
ได้เกือบทุกเรื่องแต่ผมเชื่อว่าลูกทุกคนมันจะมีสิ่งที่
ไม่ทุกเรื่องแล้วพอโตขึ้น
มันสามารถบอกพ่อแม่ได้แล้วก็มันก็ยังไม่อยากจะบอกพ่อแม่ก็คือเดี๋ยวบอกในวันข้างหน้าได้
รอจังหวะรอจังหวะ
ใช่พอถึงเวลาเดี๋ยวเขาก็จะบอกอะไรอย่างเงี้ยแต่บางทีเราก็จะแอบรู้
ใช่อ่า อ่า
ก็เหรอ
ก็แต่ผมเป็นคนที่ผมไม่ค่อยมาอยู่แล้วครับผมว่าเขาจะรู้ไม่รู้ ผมจะมาที่ว่าไอ้ตรงที่ผมต้องไปบอกเขาเนี่ยแหละ ว่าจะบอกยังไงแต่ผมไม่ได้มากับการที่เขาจะไปรู้จากข้างนอกอ่า
แต่เขาจะแบบดีอะค่ะตรงที่ว่า เขาไม่ค่อยให้เราเป็นห่วงเยอะเพราะว่าเขา
อ่า
manage เวลาเป็นแล้วก็จัดการทุกอย่างได้เองอะไรอย่างเงี้ยื
อ
ก็จะห่วงแค่เรื่องสุขภาพอย่างเดียว
ม อืมอืม
คิดว่าวันแม่นี้จะพาคุณแม่ไปเที่ยวไหนหรือเปล่า
จริงๆแล้วถ้าอยากพาไปเที่ยวก็คืออยากไปต่างจังหวัดครับเพราะว่าไม่ได้ไปกันมานานมากแล้ว ตั้งแต่โควิดเริ่มซาก็ไม่ได้ไปเลยครับผมอยากพาไปต่างประเทศด้วยแต่ว่า ก็ด้วยงานและ <laughs> หลายๆอย่าง
เพราะแม่เป็นคนชอบเที่ยวต่างจังหวัด
เออ อ่า
ใช่ ใช่
ที่ไหนคะปกติไปที่ไหนกัน
ที่บ้าน หัวหินพัทยา
อ่า
เชียงใหม่ครับเชียงใหม่
เชียงใหม่นี่คือสมัยเขาเด็กๆนี่ไปทุกปี
เชียงใหม่ต้องไปปีละอย่างน้อยประมาณ2
แต่นี่คือไม่ได้ไปเลย
ครั้งครับผมเพราะว่า
อืม
พ่อแม่จบมชครับ ก็จะเป็นแบบที่ความทรงจำเขาที่แบบ
อ่
ต้อง
พาเขา
า
ไปทุกปี
ไปเดินอ่างแก้ว
เออ
อ่าใช่พาไปเดินที่มหาลัยเขาครับ
พาไปเดินคณะวิศวะตั้งแต่เด็ก
อ่า
อ่า
พยายามบิว
ให้ซึมซับซึมซับ
ใช่พยายามบิวว่าเฮ้ยสอบเข้ามหาลัยนะลูกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะพยายามแบบเหมือนกับไปเที่ยวด้วยแล้วก็
เอ๊ะแล้วแต่ถ้าไปเรียนมชแล้วจะให้ไปเรียนไหม
ไม่
<laughs> ไกลไป
ไกลไปเปลี่ยนแล้ว
ไกลไปเอ๊ะนั่นไง
เปลี่ยนแล้ว
น่ารักเออเออ อ่ะ ฝากถึงแม่แม่ครอบครัวบ้านอื่นด้วยนิดนึง
ครับผมก็ จริงๆแล้ว
วันแม่ปีนี้เนาะ
ผม ไม่อยากจะพูดถึงครอบครัวอื่นเยอะเพราะว่าผมเชื่อว่าแต่ละครอบครัวมี หลายๆแง่ของตัวเองที่มันไม่เหมือนกันเนาะแต่ว่า ผมแค่อยากจะบอกว่ารักครอบครัวให้เยอะๆนะครับ
เออ อ่ะ แม่มีอะไรจะเสริมไหมคะ วันแม่ปีนี้
อืม จริงๆอ่ะสำหรับแม่วันแม่ก็เหมือนทุกวันเพราะอย่างครอบครัวเราอ่ะ จะกอดกันทุกวันอยู่แล้วอย่างเจอภูวินก็ไม่ได้บอกรักเป็นคำพูดเพราะว่าภูวินไม่ใช่แบบ
บอกรักทุกวัน อ่า
เป็นคนสวีทสายอ้อนขนาดนั้นเขาจะเป็นแบบรักนะเว้ยเฮ้ยอะไรประมาณนี้แต่ว่าเขาจะเป็นคนแบบสังเกตแล้วถามว่าหม่าม้าโอเคไหม
สายอ้อนใดๆเออ เออ
แล้วก็ เขาจะเป็นแบบ มองห่างๆอ่ะ แล้วเขาก็จะเป็นเหมือนสายซับเราคือเขาก็จะ
อ่า
support เราเหมือนที่เรา support เขา
อ่า
อันเนี้ยก็คือเป็นครอบครัวแบบนี้มากกว่าแต่ไม่ได้สวีทหวานแหววจะแบบ
อืม
มาอะไรอย่างนี้ไม่
อืมอืมอ่ะโอเค กล้องนี้นะคะ